กราบสวัสดี FC สู่ผู้ทุกคนครับมื้อนี้หลอด FC มาสรุปผลบั้งไฟขนาดทหนึ่งทสองทสามนิ้ว บางส่วนวันที่ สิบสอง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด บั้งที่ หนึ่ง จินดานะครับขนาด หนึ่ง นิ้ว เจ็ดสิบ แปดสิบได้สองร้อยห้า คะแนนผ่านหวานเจี๊ยบนะครับบั้งที่ สองนนนาไล่นะครับขนาดทสอง หกสิบ เจ็ดสิบได้สามร้อยยี่สิบ คะแนนผ่านหวานเจี๊ยบนะครับบั้งที่ สาม มหาอุดนะครับขนาดทสอง สี่สิบ ห้าสิบได้สองร้อยสี่สิบ คะแนนจ้าเกิบนะครับผมบั้งที่ สี่ปะท่านนะครับ ขนาด หนึ่ง นิ้วเพียง ยี่สิบ นะครับปลาย สองร้อย นะครับผมราคาสูงลิบลิ่วเลยนะครับ แต่ก็บ่ผ่านนะครับ หกสิบเจ็ด คะแนนไม่ผ่านนะครับไม่ไหวหนักเลยหางสีกนะครับแต่บ่ขาดนะครับบั้งที่ห้านะครับน้องต้นหอมขนาด หนึ่ง นิ้วนะครับ เก้าสิบ สิบวิได้สองร้อย พอดีเจ้านะครับผมบั้งที่ หก สุวรรณีขนาดทสอง เจ็ดสิบ เจ็ดสิบห้าได้สามร้อยยี่สิบห้า คะแนนผ่านหวานเจี๊ยบนะครับบั้งที่ เจ็ด เมืองแสนขนาดทสอง ห้าสิบ หกสิบได้สองร้อยยี่สิบห้า คะแนนไม่ผ่านนะครับบั้งที่ แปด ธนวัฒน์นะครับขนาดทสอง เจ็ดสิบ เก้าสิบนะครับได้สองร้อยเจ็ดสิบเจ็ด คะแนนเจ้านะครับบั้งที่เก้ากองคาสโนวาขนาดทสอง เก้าสิบ สิบวิได้หนึ่งร้อยสามสิบห้า คะแนนไม่ผ่านนะครับบั้งที่ สิบ เทพมงคลขนาดทสอง เจ็ดสิบ เจ็ดสิบห้าได้สามร้อยสิบ คะแนนผ่านหวานเจี๊ยบนะครับบั้งที่ สิบเอ็ด พ่อครูนะครับขนาดทสองนะครับ เจ็ดสิบ แปดสิบนะครับได้สามร้อย พอดีผ่านหวานเจี๊ยบนะครับบั้งที่ สิบสอง โพแก้วขนาดทสอง สี่สิบเบอร์เดียวได้หนึ่งร้อยสี่สิบสาม คะแนนไม่ผ่านนะครับบั้งที่ สิบสาม สมหมายนะครับขนาดทสอง ห้าสิบ เบอร์เดียวนะครับได้สองร้อยสี่สิบ คะแนนไม่ผ่านนะครับบั้งที่ สิบสี่ น้องยาย่าขนาดทสอง เจ็ดสิบ เบอร์เดียวได้หนึ่งร้อยห้าสิบห้า คะแนนไม่ผ่านนะครับบั้งที่ สิบห้า น้ำชัยนะครับขนาดทสอง เจ็ดสิบห้า เก้าสิบห้าได้สามร้อยสามสิบ คะแนนผ่านนะครับบั้งที่ สิบหก บิ๊กคนดีขนาดทสอง เจ็ดสิบ เจ็ดสิบห้าได้สี่ร้อยพอดีปาดติโทผ่านนะครับผมบั้งที่ สิบเจ็ด กุชินาไลขนาดทสอง เจ็ดสิบห้า แปดสิบได้สามร้อยสาม คะแนนผ่านหวานเจี๊ยบนะครับบั้งที่ สิบแปดนะครับลูกคำบอขนาดทสองนะครับหกสิบ หกสิบห้าได้สองร้อยเจ็ดสิบแปด คะแนนผ่านหวานเจี๊ยบนะครับบั้งที่ สิบเก้า เจนีคนสวยนะครับขนาดทสอง แปดสิบ เก้าสิบได้สามร้อยสิบห้า คะแนนผ่านนะครับบั้งที่ ยี่สิบบอลลูนนะครับขนาดทสองนะครับ เจ็ดสิบ แปดสิบนะครับได้สามร้อยยี่สิบ คะแนนผ่านหวานเจี๊ยบนะครับบั้งที่ ยี่สิบเอ็ด เคยตมะนะครับขนาดทสอง แปดสิบห้า เก้าสิบห้าได้หนึ่งร้อยห้าสิบ คะแนนไม่ผ่านนะครับบั้งที่ ยี่สิบสอง จิ้งจอกขาวขนาดทสอง เจ็ดสิบห้า แปดสิบได้สามร้อยพอดีผ่านหวานเจี๊ยบนะครับบั้งที่ ยี่สิบสามนะครับธนพัฒน์ขนาดทสอง เจ็ดสิบ แปดสิบได้หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า คะแนนไม่ผ่านนะครับบั้งที่ ยี่สิบสี่ เทพศักดาขนาดทสอง สี่สิบห้า หกสิบได้สามร้อยพอดีผ่านหวานเจี๊ยบนะครับบั้งที่ ยี่สิบห้า เพชรไผ่เงินขนาดทสองนะครับหกสิบเบอร์เดียวได้หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง คะแนนไม่ผ่านนะครับบั้งที่ ยี่สิบหก โชคบัณฑิตขนาดทสอง แปดสิบ แปดสิบห้าได้สามร้อยสิบห้า คะแนนผ่านนะครับบั้งที่ ยี่สิบเจ็ด มีบุญขนาดทสอง เก้าสิบห้า เพียงสามร้อยได้สามร้อยแปด คะแนนไม่ผ่านเอาผ่านนะครับ ผ่านแปดวินะครับผมว่าน้องมีบุญนะครับน่าจะบวกแอดเทวดา บั้งที่ยี่สิบแปด บี เอ็ม ขนาดทอสอง แปดสิบสอง เก้าสิบสองได้สามร้อยห้าสิบคะแนนผ่านหวานเจี๊ยบนะครับ บั้งที่ยี่สิบเก้าน้องยาย่านะครับขนาดทอสอง เจ็ดสิบเบอร์เดียวได้สองร้อยหกสิบคะแนนไม่ผ่านนะครับ บั้งที่สามสิบหมอเอขนาดทอสอง แปดสิบ เก้าสิบได้ร้อยหกสิบคะแนนไม่ผ่านนะครับ บั้งที่สามสิบเอ็ดคู่หมิวขนาดทอสอง สี่สิบ สี่สิบห้าได้ร้อยยี่สิบห้าคะแนนร้อยสิบห้าคะแนนไม่ไหวหนักเลยแพ้ครับ บั้งที่สามสิบสองน้องแฝกขนาดหนึ่งนิ้วนะครับเพียงยี่สิบปลายสองร้อยนะครับ ได้ศูนย์คะแนนน่าจะแตกคาฐานนะครับ บั้งที่สามสิบสามเหลี่ยมอีสานขนาดทอสอง เก้าสิบ สิบวิได้สามร้อยห้าสิบสามคะแนนผ่านหวานเจี๊ยบนะครับ บั้งที่สามสิบสี่โนนนาไล่ขนาดทอสอง เจ็ดสิบ เจ็ดสิบห้าได้สามร้อยสิบห้าคะแนนผ่านหวานเจี๊ยบนะครับ บั้งที่สามสิบห้าซุปเปอร์แจ็คขนาดทอสอง เจ็ดสิบ เจ็ดสิบห้าได้สองร้อยเก้าสิบคะแนนผ่านหวานเจี๊ยบนะครับ บั้งที่สามสิบหกร่วมช่างขนาดทอสองครับแปดสิบเบอร์เดียวได้สองร้อยยี่สิบคะแนนไม่ผ่านนะครับ บั้งที่สามสิบเจ็ดเทพสมพรขนาดทอสอง แปดสิบ เก้าสิบได้สี่สิบคะแนนไม่ผ่านนะครับ บั้งที่สามสิบแปดอังจะเลื่อนขนาดทอสอง เจ็ดสิบเบอร์เดียวได้สองร้อยสิบแปดคะแนนไม่ผ่านนะครับ บั้งที่สามสิบเก้าพระยาแร่นะครับขนาด หนึ่งจุดห้า นิ้วนะครับหนึ่งนิ้วครึ่งนั่นเอง สามสิบ สี่สิบได้สี่สิบคะแนนไม่ผ่านนะครับผมหากผิดข้อมูลผิดพลาดประการใดลุงหลอด FC ต้องกราบขออภัยไว้เป็นอย่างสูงขอบคุณที่ติดตามรับชมลุงหลอด FC สวัสดีครับ